สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา พูดเกี่ยวกับการอัปเดตเว็บไซต์นะครับ คือหลังจากได้คุยกับอาจารย์ที่ม.ศิลปากรนะครับ ก็ให้คำแนะนำมานะครับ ปกติเนี่ยครับรูปพวกนี้ครับเราจะไว้บน Google Drive นะครับ เนื่องจาก เรามีทรัพยากรจำกัดนะครับ ในการที่จะใช้งาน เว็บเซิร์ฟเวอร์เราก็จะเช่าเขานะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูไฟล์รูปจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใหญ่ครับ เราก็เอาบางส่วนมา อัปโหลดเข้าเว็บได้เลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เว็บไซต์มันเร็วขึ้น นะครับ เห็นไหมเราจะอันนี้คือ หลังจากเราต้องรอรูปโหลดจาก Google Drive นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้มันไม่ต้องรอโหลดแล้วนะครับ มันจะขึ้นเลยนะครับนะฮะ สมัยก่อนมันจะช้ามากนะครับ เรามาดูโค้ดกันเลยดีกว่าครับ ตัวโค้ดนะครับ เราเริ่มตั้งแต่การ insert นะครับ เราจะเพิ่มตัวแปรของไฟล์ name นะครับ แล้วก็ไฟล์ temp นะครับ แล้วให้ไปเก็บที่โฟลเดอร์ image นะครับ โดยชื่อเก็บไฟล์ตัวแปรไฟล์ name นี้ไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอา ไอตัวรูปที่เราอัปโหลดเนี่ยครับ มา move อัปโหลดไฟล์ก็คือจาก temp ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ซึ่งถ้ามันอัปโหลดสำเร็จก็จะ แสดงข้อความตรงนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ นะครับ บันทึกฐานข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เราจะเพิ่มเติมก็คือตัวแปรของตัวไฟล์ name นะครับ เราก็ต้องมา กำหนด input นะครับในการที่จะ รับค่าตัวแปรนะครับ ซึ่งเป็น ตัวนี้นะครับ input type เป็นไฟล์นะครับ แล้วก็เป็น upload ไฟล์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม encryption ให้เป็น multi form data นะครับ ถ้าไม่เพิ่มตัวนี้จะ error ทันทีนะครับ แค่นี้ครับ เราไปดูหน้า UI กันดีกว่าครับ user interface นะครับ ก็จะมีการเพิ่มบทความ สมัยก่อนเราจะใช้ ที่เราคอมเมนต์ไปนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราจะใช้เป็น URL รูปภาพจาก Google นะครับ ซึ่งต้องไปหา ID ที่ Google Drive หลังจากเราอัปโหลดขึ้นไป ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องนะครับ เราก็เขียนหัวข้อได้เลยนะครับ URL เนื้อหาแล้วก็เลือกไฟล์ได้ นะครับ ตอนนี้เองครับ แล้วก็เพิ่ม นะครับ เพิ่มเสร็จแล้วก็ไปดูที่ ในการที่บันทึก นี่ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ URL มันไม่มีนะครับ เพราะว่า นะครับ น่าจะเป็น เดี๋ยวเราลอง แก้ดูก่อนนะครับ เราไปดูที่ตัวของ new image new แล้วก็ new image มันไม่สามารถอัพไทยได้นะครับ โอเคครับ ง่ายๆครับ เราก็ไปแก้เป็น ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ คร่าวๆนะครับ ก็คือมันสามารถทำให้เราดึงรูปภาพได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ใช้งานได้สะดวกมากกว่าแต่เก่านะครับ จัดสรรทรัพยากร บางส่วนให้มันใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเท่าที่มี ไม่ใช้เราก็ลบไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ